สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมอยากจะพูดถึงประกันชีวิต ในยุคนี้ที่มีออกมาเยอะมาก กับประกันโควิด สิบเก้า ถ้าท่านติดโรค หรือถ้าท่านติดเชื้อ แล้วตรวจ ดูแล้วว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอน ทางประกัน โควิด แต่ละบริษัทก็จะจ่ายเงินให้ บางที่ก็สามหมื่นบางที่ก็ห้าหมื่นบางที่มากสุดอาจจะถึงแสนและห้าแสน แต่มันมีข่าวข่าวว่า คนที่ติดโควิด สิบเก้า ไปเบิกเงินแล้ว บริษัทมันอ้างว่า มันไม่รับผิดชอบเพราะคนที่ติดนั้น ต้องการจะได้เงินเยียวยา หรือเงินชดเชยจากประกัน จึงได้ เอาตัวเองไปพัวพันกับคนที่ติดโรค แบบนี้ ใครเป็นคนผิดลองคิดดูเอาแต่ที่ลุงคิดแล้ว คนที่ผิด ไม่ใช่คนที่ติดโรค แต่เป็นบริษัทประกัน ที่มันเอาแต่ได้ สับเพ่า คิดคดโกงแม้แต่เงินชดเชย คุณดูสิว่า ขนาดบริษัทย่อยๆประกันชีวิต กับโควิด สิบเก้า มันยังอ้างปฏิเสธและอ้างอิงไปเรื่อยเปื่อย แล้วท่านลองคิดดู บริษัทใหญ่ๆหรือผู้มีอำนาจที่ดูแลประเทศ มันจะไม่มีข้อโต้แย้งที่เหนือกว่าหรือ เราทรมานกันมาหลายปีแล้ว คุณ ท่าน ผม และเธอ จะทรมานกันอีกต่อไปกี่ปี คุณเห็นข่าวข่าวหรือเปล่า ว่าตอนนี้คนฆ่าตัวตายมาก เพราะความอดอยาก คุณรู้ข่าวข่าวหรือเปล่า แต่ลุงไม่รู้เลยเพราะว่าพวกมันปิดข่าว เราจะรู้กันเองนอกเสียจาก เราต้องถ่ายให้เห็นภาพลงในโลกโซเชียล เยอะๆนะ กระดอแมว